ป๊าดพี่น้อง วักวักวักพออีกนี่ดอกนึงเดี๋ยวสิให้อยู่ใกล้ๆกันเลยล่ะจ้าก็เหมาะเหมาะบ่หันวักเทินวักเทิน นี่นี่นี่อันดันดันดา สิอ่างก้อนอ่างก้อนอ่างก้อนเก็บ นี่ดอกนึงเนาะจ้ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยกับอันที่ว่าตัดขาไปอ่ะเอียเตอร์ปัก this one ให้ให้อันพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วตัดขา โอ้ยคุณน่ะดอกหนึ่งคิดว่า กล้องสั้นกล้องซ้ายก็ขอโทษด้วยจ้ะ ผู้เก็บก็ตื่นเต้น ผู้ถ่ายก็ตื่นเต้น
I see this one, honey.
นะ
Snail, you know?
โอ้โอ้
This animal, I think they eat, huh?
อ่ะอ่ะ
Here, you see?
ปักอย่าอย่า this one
Yeah,
ถากถาก
they eat, huh?
เอออย่า ฮันนี่เดเซอร์
So not animal. Oeh, mooi, huh?
Yeah.
So beautiful.
อาคัส ผู้ชายกล่องอยากอยากอันนั่นเองผู้ใดเดี๋ยวนี้อยากตัดเองผู้ใดเดี๋ยวนี้
Here, I cut out, huh?
Yeah. Uh-huh. Not too much I can do later.
Yeah.
โอ้ยพี่น้องสิเต็มตาแล้ว อ่ะ show them สิ In back in back คุณน่ะมีแต่ดอกงามๆ เดี๋ยวหา ต่อ
Beautiful, beautiful.
โอเค
Yeah.
ดอกน้อยๆใกล้กัน
This one also?
อือฮะ ดอกน้อยๆก็เอานะจ๊ะ
Two, huh?
Yeah.
We better, I'd better not cut.
Cut cut because dirty.
Yeah.
พี่ย่านพี่เหยียบเห็ดอยู่ พี่สิหาเบิ่งดีๆดอก
Later we clean
Yeah.
with water.
งามคักงามแน่
Hallo, Mark.
Yeah. เบิ่งพี่ย่างมาพี่พ่ออีกดอกหนึ่ง ฝรั่งแล้วถือกระตา ดอกตุ้มตูมงาม แต่บ่มีครอบครัวเนาะ I see one.
Ah ja. Hele mooie.
อือฮึ
Beautiful.
ตัด อันบ่ตัดก็หลายอยู่ในหั่น เปี้ยนขี้ดิน เอาใบไม้ปิดตาไว้ <laughs> โอ้ น่ายแฮะ ป๊าด ดา พอเห็ดสองดอก เยส
Ah.
ย่าง
Oh, yeah.
ย่างเตะไปแล้วเด้อจ้ะ
Two.
ย่า
Nee, here also.
วักวัก เออย่าทรีปาดอย่างงาม สามดอกพี่น้อง เมื่อกี้พี่อันเตะไปแล้วเด้ ก้มลงจังเห็น โซ่มอยอ่ะ
Yeah. Here also.
อุ้ยกำลังขึ้นกับมี
Come new one. Kijk.
ย่าย่า โอเค เอา ปักมา
We keep, huh?
ย่า
So beautiful.
โอ้ยเก็บเห็ดกับฝรั่งกับมัวตะเล่นอยู่เนาะ อู้ยงามค่ะพี่น้อง
Here they three to
โซ่มอย
three together, huh?
ย่า ให้เราตัดขาเราดินสอของเราไปก่อน เต็มตาแล้วล่ะ ถ้าวิดีโอยาวพี่ก็สิเฮ็ดเป็นสองตอนเนาะจ้ะ One family.
Really? And they came many, many more, I think, later.
นี่ close close โอเคคัด
<laughs> Yes, sir.
โอ้ยสั่งคนเล่น บอกทีนี้โลก
You're in a hurry, huh?
อย่าอย่า
Quick, quick.
คลิกคลิกดู
Have to go.
I have to go.
Find more.
ฝรั่งว่าเธอฝ่าวเนาะฝ่าวไปหา
But here you also have new ones, huh?
อย่าอย่าเอาโอเค
Later, later they have big family, yeah.
คุณอ่ะ เต็มตาแล้ว โอ้ย โอ้ย เหยียบเห็ดพี่น้อง นั่นตัวบาสิ นั่น โอ้ยยังงามเลยบ่เห็น เออ อันนี้คัด ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วสิเหยียบเห็ด
Somebody step on this one, huh?
Yeah, me, I I step on. โอ้ยฝนตก
Somebody do, huh? Kaput.
ฝรั่งวะเอ้ย
<laughs>
ปาดพี่น้องบนดอกนี่
Oh,
ย่า
zo mooi.
อือฮึโซ่มอย คืออยู่ดอกเดียวบ่มีหมู่เนาะสีกล่องพี่คือเป็นสีซีดซีดเต็มตาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งโอไปปลาหนึ่ง อันนี้กะ ถ้ามันยาวก็สิเอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ะ Can you show inside มานะ Put inside and then show โชว์แต่เห็ดเด้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปพอกันอีกอันปลาหนึ่งนะจ๊ะ โอเค ดอกหนึ่งว่าแล้วสิมีครอบครัว <laughs> ว่าแล้วสิมีครอบครัวเข้ายากตาได้ตาดีได้ตาลายก็บ่เห็นคือว่าล่ะหนวกหูนี่ด้วยจ้ะมันติดทางโอเค <laughs> โอ้ยหลี่หลี่ใกล้กันซีโอนิด
Oh ja.
อันเดอร์
Inderdaad.
โอ้ตาดีแท้ๆย่า
Just come, I think, hè? Ook zo mooi weer, hè?
ฝรั่งยางผ่านแล้วนี่
So beautiful, hè?
ฝรั่งยางผ่านแล้วเราบ่เห็น
This one's so lekker.
ย่าเซเกอเอาไปสูบแป้งทอด <laughs> ฝนตกแล้วปิดหัว เอาเจอเห็ดผึ้งขาลาย โอเคปัด มา
Long one, huh?
อืม เห็ดผึ้งขาลายกับขาแข็งดีดีเลยจ้ะเห็ดผึ้งขาลาย
They so different, huh?
Yeah
But same family.
Yeah, same same species but different. เห็ดผึ้งขาลายกับลายสมซื่อ
Here they have new, huh?
อ่า
Later they get many children.
Yeah.
ปาดพี่น้อง
Here also. Zie je?
ย่าเบิ่งเด้อใส่เบิ่งเห็ดผึ้งขาลายครอบครัวหนึ่งวักเทินมันบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะหนึ่งดอก
Oh, nog één. En oh, jeetje.
ย่า
En daar ook.
สอง ปาดเออมึงเด้อมึงเด้อนี่กำลังแกงแซ่บสามดอกเดี๋ยวสิให้เบิ่งมาครอบครัวหนึ่งเลยเนาะสี่วาดา
Here.
ห้าดอกอ่ะฟักมาโซนนี่เป็นเห็ดผึ้งขา ลาย
No, I cut like this, more easy.
ย่า you have to cut.
Quick.
โอ้ยกำลังงามอยากได้ดิดอันแดฝรั่งเห็นสมนองามคักเนาะ
Mooi, hè?
Ja, zo mooi. Deze ook lekker. This one. Deze มันก็สิบ่ใครเห็นปานใดเพราะว่ามัน มันอันนั้นลายๆกับใบไม้ลายคือใบไม้เนาะจ้ะได้แกงนึงเลยได้นี่พี่น้อง
Yeah. Beautiful.
ย่า
สวย
สวยมากสิให้เบิ่งเห็ดพี่น้องคักบ่ขาแน่นเด้นี่ดอกนี่บานจนแตกเพ้อเวอร์เอาเอากำลังสิล่างสิต้มมันใหญ่หลายจนมันแตกไหมถ้าเป็นคนก็อ้วนหลายจนแตกนะอ้วนจนโตแตกวันเถาะสองกะละมังเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิล่างเงือบตะดอกนี่ล่ะโอ้ยอ้วนจนโตแตกขายังแน่นอยู่นี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆนี่ซุ่มหมูนี่มันบ่ได้ตัดขามาแต่ปลามันก็เลยอ่ะนั่นมันเลยเปลี่ยนเพราะว่าบ่มีคนตัดขาให้ ปานน้องงัววัดเอ้ยวัดกูคือฮอดมึงได้วัดเอ้ย พี่นางกายหมู่นั่นผู้ใดมากินเห็ด เบิ่งติ ตัดออกแล้วได้ตั้งสาม กะละมัง ในถาดนั่น เห็ดเพิงดอกเดียวในถาด ได้เต็มถาด ซุมหมู่นี่ ดอกน้อยๆแน่ๆผสมกันทั้งเห็ดเผิงขาลายทั้งเห็ดเผิงหวาน ตัดเป็นชิ้นๆสิต้ม ได้สามกะละมังว่ะ อุ้ยสิเอาไปให้กินอยู่ดอกกลับไทยนี่ ปานกินน่องงัวละวัดเอ้ย